ธรรมัฒนาผมบอกเลยว่าดีจริง ตัวไหนก็เทียบไม่ได้ โอ้ยเนี่ยผมไม่ได้ขิง แค่ปาดแล้วทาก็ขาวแบบวิ้งวิ้งมาผมจะบอกถ้าคุณอยากจะหน้าใสกริ้ง ตัวเนี้ยสุริยันทั้งกันแดดทั้งกันมันไม่เกี่ยโคตรง่าย ไม่ต้องอายระหว่างวัน ออกแดดไหนๆก็มั่นใจได้ทางนั้น เอาสั่งเลยสิ ใต้คลิปนี้แล้วอยู่จะ have fun ด้วยไลฟ์สไตล์ของผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอลเล่น surfboard ออกไปลุยแดดร้อนๆ ความร้อนจากแดดเนี่ยมันก็จะทำให้ตุ่มบนหน้าเราบวมขึ้นมา ก็ทำให้เกิดสิวผดได้ ผมเลือกใช้ตัวนี้ครับ Matana สุริยัน เนื้อบางเบา เกลี่ยง่ายๆ ไม่อุดตันครับผม ตัวนี้นี่ใช้แทน tone up ได้เลยครับ มี SPF 50บวก PA บวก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  จะช่วยดูแลผิวเราจากรังสี UV ปรับผิวขาวขึ้น1ระดับ ทาทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แถมยังไม่เหนอะหน้าด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งใต้คลิปนี้ได้เลย